ครั้งแรกที่ McFlurry Made with KitKat and Milo double ความอร่อยเข้มข้นหวานกรุบเพียง สี่สิบเก้า บาท แต่บางสาขาขาย ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคาไม่เท่ากันนะ ยังไงเช็คราคาก่อน <laughs> แต่ว่าสินค้าตัวเดียวกันแน่ๆ เป็น McFlurry KitKat and Milo ครับผม นี่ ครบมาเลย และแถมตรงป้ายตรงนี้ก็มีด้วยครับ ใช่แถมจับคู่เอ่อมีคู่กับพายบานอฟฟี่ด้วย ถ้าชอบกินพวกกล้วยหรือช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้ก็มีให้เลือกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึง Season Festival ก็ยังอยู่เช่นเดิมนะครับ โอเค ได้ เดี๋ยวจัดมา แล้วก็รวมถึง Tiny Tan ด้วยสำหรับคนที่ชอบอ่า Tiny Tan นะครับ มี สิบสี่ เซตนี้มี สิบสี่ ตัวใช่ไหมครับ สิบสี่ ตัวก็จำบางตัวก็เริ่มหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้า อยากได้ตัวไหนจริงๆจังๆก็ต้องรีบมาจัดซื้อต้องรีบมาซื้อ อ่า ต้องรีบมาซื้ออย่าอย่าอย่าบอกว่าจัดการเลย เพราะว่ามันมันฟังแล้วแปลกๆทำแม่งทำแม่งหูใช่ไหมแต่ถ้ามาซื้อเนี่ย โอเค มันจุดประสงค์เดียวคือซื้อก็ต้องใช้เงินแน่ๆ นะครับ โอเค McFlurry KitKat and Milo โอ้โหเขย่าเลย โอ้โหข้นมากๆครับ เดี๋ยวชิมก่อนเลยนะครับ อืม ใช่ เนื้อกรุบๆอ่ะ อืม ใช่ โหบางทีก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะ ว่าไหน KitKat ไหนไมโลนะ แต่รสชาติ KitKat จะจะเด่นกว่าไมโลนิดนึง อร่อย อร่อย ด้วยผมผมลองมาแล้ว ก็ลองเป็นตะกี้นี่แหละก็ได้ลองกันแหละใช่ไหมอืม เฮ้ย คุณครับ McFlurry อืม อืม ที่โดนัลด์แมคโดนัลด์ อย่าลืมมาลองรับประทานกันดูนะครับ ที่แมคโดนัลด์ทุกสาขาทั่วประเทศ แต่ราคาไม่เท่ากันนะอย่างที่บอกไปแล้ว บางสาขาขาย สี่สิบเก้า บาท บางสาขาขาย ห้าสิบเก้า บาท แต่คุณภาพไม่แตกต่างกัน อร่อยเหมือนกัน จัดไปครับ โอเค เดี๋ยวผมขอรับประทานต่อนะ ถ้าให้ดูกินจนหมดหรือคงไม่ไหวแน่ นะครับคงต้องปิดรายการเพียงเท่านี้ นะครับผม และอย่าลืมมาโดเรมอนด้วย สวัสดีครับ อันนี้วาดแล้วนิดนึง อันนี้ยังไม่ได้วาด อ่า โอเค ถ้าสนใจก็ลองมาได้ครับ พอดีอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธิน โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โห ไปครับอ่า นี่เลย